สาธารณะก็จะมีมาตรฐานอย่างหนึ่งก็คือการมีกฎระเบียบการใช้สวนสาธารณะนะฮะ ตอนนี้ก็ยังกำลังสร้างรั้วอยู่ อาจจะเปิดเวลาตี 4ปิด เป็นเวลา 21แต่ก็ยังไม่ดำเนินการ สวน สาธารณะสระสี่เหลี่ยมหรือบารายของปราสาทศีขรภูมินะครับจะอยู่ทางทิศตะวันออกของปราสาทศีขรภูมิ ก็ระยะทางก็ประมาณสัก400 เมตรนะฮะประมาณจากปราสาท มาที่ สระสี่เหลี่ยมอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังได้รับ การบูรณะการได้งบประมาณมา ทำรั้วนะฮะ สำนักงานเทศบาลศีขรภูมิความยาวก็ประมาณ 1,890 เมตร รอบสระสี่เหลี่ยมแห่งนี้นะครับ เริ่มก่อสร้างเมื่อ 4 พฤษภาคม 2566 วันสิ้นสุดสัญญาก็ 29 ธันวาคม 2566 เป็นเวลา 240 วัน ก็ประมาณ 9,288,888 บาทนะครับ วันนี้ก็ มาบันทึกไว้เพื่อให้พวกเรา ได้รับทราบว่า รั้วแห่งนี้ ได้รับงบประมาณมาเพื่อก่อสร้าง ในปี 2566 นี้นะครับ อันนี้ก็ ดูว่าในอนาคตจะสวยงามขนาดไหนนะครับ กำลังมองเป็นที่มีที่จอดรถมีซุ้มประตูนะ มีซุ้มประตูด้านทางเข้าด้านหน้าด้วยกำลังก่อสร้างเหมือนกัน ก็ ท่านใดมาเยี่ยมชมด้าน รั้วที่เราเห็นเนี่ยก็คือโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย นะครับ ในทางที่จะไปตำบล นารุ่งตำบลตรึมออกจาก ทางปราสาท ตอนนี้ด้าน ข้างก็มีตึกรามบ้านช่องมีคนเข้ามาอยู่อาศัย มากขึ้นนะครับนี่ก็ แสดงให้เห็นว่าเราจะมีการพัฒนา แหล่ง โบราณสถานของเรานะครับใน ด้านนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลศรีขอรภูมินะครับ ทางทิศตะวันออกของสระสี่เหลี่ยมตรงนี้ มีลู่วิ่ง